ครับ สวัสดีครับ พบกับผมตู่ครับ วิโรจน์เทนหายกับ showroom onair ครับ วันนี้เรามาไกลครับ เรามาถึงภาคใต้แล้วก็ใต้สุดแดนสยามเลยนะครับ กับ Mazda CX-8 MY ยี่สิบสอง ถามว่ามาทำไมมาอะไร เพราะว่าตัวเนี้ยเป็นตัวเรียกว่า เป็น MY ยี่สิบสอง ก็จริงแต่ว่าเขาใส่อะไรมาค่อนข้างเยอะนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้า ไม่ว่าจะเป็นสีใหม่ที่เราเห็นทั้งซ้ายทั้งขวาเลย นี่คือสีใหม่ทั้งคู่นะครับ รวมไปถึงซันรูฟที่เอามาใส่เป็นครั้งแรกนะครับ กับตัว CX-8 นี่นะครับ แล้วก็มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาบรรยายกัน แต่เส้นทางที่เราจะเดินทางในวันนี้ต้องบอกว่าเราบินลงมาหาดใหญ่ครับ จุดหมายปลายทางเราอยู่ที่เบตง ถามว่าเราต้องการไปเพราะอะไรทาง Mazda เขาไม่เพียงแต่จะขายรถอย่างเดียวเอาถ้าพูดกันง่ายๆฮะเขายังอยากให้รู้ว่าเส้นทางเนี่ยเป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่เราสามารถท่องเที่ยวกันได้ ในชีวิตประจำวันหรือคนแถวนี้จะสามารถขับรถไปกันได้ หลายคนอาจจะห่วงเรื่องความมั่นคงความปลอดภัย แต่ถ้าคุณใช้ถนนหลักอย่างเรานะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าความปลอดภัยความมั่นใจมันมีแค่ไหน ซึ่งสิ่งนี้คือสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่า Mazda ไม่ได้มองแค่ผลิตภัณฑ์หรือว่า Product แต่ยังมองถึงว่าในการอยู่ร่วมกันของชุมชน ในการท่องเที่ยวต่างๆ เราสามารถเดินทางได้ด้วยความปลอดภัยครับ แล้วเดี๋ยวก่อนที่เราจะเดินทาง ผมให้ดูคร่าวๆก่อนดีกว่าว่าสีใหม่เขามีสีอะไร แล้วก็เขามีเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างอ่ะลองมาดูกันครับ อย่างที่เห็นชัดๆเลยนะฮะก็คือตัวกระจังหน้านะครับที่มีการเปลี่ยนหรือว่ามีการปรับใหม่นะฮะกระจังหน้าตัวนี้เขาบอกว่ามันทำให้ดูหรูหราขึ้น แล้วก็มันทำให้ดูมีคุณค่ามากขึ้นนะครับ รวมไปถึงล้ออลลอยดีไซน์ใหม่ด้วย ซึ่งเป็นล้อขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวระบบนะครับ ก็มีเป็น Stop and Go ขึ้นมาแล้วนะครับ Wireless Charge พวกนี้ก็มีมาให้นะครับ แล้วอย่างที่ผมบอกว่านอกจากกระจังหน้า แล้วก็คือหลังคาตัวนี้เขามีซันรูฟมาให้นะครับ ตัวนี้เขามีมาให้ด้วยนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าสีที่คุณเห็นเนี่ยนะฮะ สีที่คุณเห็นเนี่ยก็คือสีเขาใช้คำว่าสี Bronze Platinum Quartz นะครับ กับสีเทา Polymetal Grey นะฮะ ก็คือมีสองสีที่เราเห็นเนี่ยเป็นสีใหม่ทั้งคู่นะครับ อ่า นะครับ อ่า อันนี้คือสีใหม่แล้วก็สิ่งที่เขาเติมเข้ามาให้กับเงินที่เขาเพิ่มขึ้นมาเนี่ยประมาณ สองหมื่น บาท ต้องบอกว่ามูลค่าของกับ เงินที่จ่ายไปอ่ะมันค่อนข้างจะคุ้มค่า แล้วก็รถเขาอ่ะเป็น รถใน segment นี้คือรถพูดง่ายๆเป็น เอส ยู วี จริงๆที่ที่มีพื้นฐานมาจากรถนั่งไม่ใช่ เอส ยู วี ที่มีพื้นฐานมาจากรถกระบะเพราะฉะนั้นการขับขี่อะไรเนี่ยจะนุ่มนวลกว่า เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าเดี๋ยวเราลองไปขับกันยาวๆไปกลับก็ประมาณสักหกร้อยกิโลนะครับว่ามันเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวตามผมไปครับ ครับคุณผู้ชมครับเราก็มีโอกาสขับเจ้า Mazda CX-8 MY ยี่สิบสอง อย่างที่บอกว่าตัวเบนซินตัวท็อปก็คือตัว สองจุดห้า เอส พี Exclusive ตัวที่เราขับอยู่เนี่ยค่าตัวเขาอยู่ประมาณ หนึ่งจุดหกเก้าเก้า ก็ประมาณล้านเจ็ดมีทอนนิดหน่อยนะครับ เราขับจากหาดใหญ่มาผ่านปัตตานีผ่านยะลาแล้วไปเบตงก็สลับกันขับนะฮะผมขับตอนนี้ก็คือขากลับเมื่อวานก็มี น้องคนนู้นคนนี้ขับกันมานะฮะผมไปนั่งอยู่ตรงที่นั่งแถวที่สองซึ่งเป็นกัปตันซีทนะครับก็ต้องบอกว่าเฮ้ย แถวที่สองนั่งสบายนั่งนั่งสบายจริงๆผมหลับ smooth as silk เลยหลับสบายตลอดทางทั้งทั้งที่บางช่วงเป็นเขาเป็นอะไรนะฮะ ก็ต้องบอกว่าที่นั่งแถวที่สองตอบโจทย์ได้ดีมากเลยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็คือเขามีแอร์แยกส่วนให้แล้วก็สามารถปรับพัดลมปรับปรับอุณหภูมิได้ด้วยนะครับแล้วก็ที่วางแก้วน้ำก็มีมาให้ในส่วนของตรงที่นั่งแถวที่สองผมต้องบอกว่า เฮ้ยในคลาสเนี่ยถ้าพูดถึงที่นั่งแถวที่สองนะ ผมว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวเลือกที่ ที่ดีที่สุดผมใช้คำนี้เลยนะรถในระประมาณล้านกลางๆล้านเจ็ดล้านห้าก็ตามเนี่ยแล้วก็มีที่นั่งสามแถวแล้วแถวที่สองเนี่ย นั่งได้ดีและนั่งได้สบายที่สุดเนี่ยผมว่าเป็นตัวนี้รวมไปถึงในเรื่องของภายในห้องโดยสารที่ดู material ต่างๆนะฮะดูถึงความหรูหราอะไรเนี่ยผมว่าตัวนี้แบบ เฮ้ยมันมัน มันให้อารมณ์ที่ค่อนข้างจะหรูหราในสไตล์ของ Mazda อยู่แล้วถ้าเป็น Mazda ยุคใหม่ๆคุณจะเห็นว่าการดีไซน์หรือว่า วัตถุ material ที่เลือกใช้เนี่ยคุณจะเห็นว่ามันเป็นเรื่องของ emotion เป็นเรื่องของอารมณ์นะฮะคือหลายๆค่ายหรือว่ารถหลายๆคันที่คุณจะเห็นเนี่ยมันก็มีอ่าเบาะหนังแท้หรือว่าเบาะหนังเทียมเหมือนกันมีในเรื่องของ metallic เหมือนกันมีในเรื่องของ piano black เหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่ Mazda มีมากกว่าเนี่ยก็คือในตัวผิวสัมผัสถ้าคุณมีโอกาสได้สัมผัส ในตัววัตถุดิบหรือว่า material ของเขาเนี่ยคุณจะรู้สึกว่ามันมีความแตกต่างนะฮะยังไม่รวมถึงดีไซน์และที่สำคัญตอนนี้เขามีลำโพง Bose นะฮะใส่เข้ามาด้วยสำหรับตัวเริ่มตัวท็อปของตัวเบนซินก่อนหน้านี้ก็จะใส่ตัวท็อปของตัวดีเซลใช่ไหมฮะแล้วก็รถในคลาสเนี่ยของเขามีดีเซล สองจุดสอง กับเบนซิน สองจุดห้า นะฮะซึ่งตัวเนี้ยต้องบอกว่ามันมันค่อนข้างจะตอบโจทย์ได้ดีเลยในในเรื่องของ คนที่ต้องการพละกำลังต้องการใช้งานกับรถประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าแล้วสองร้อยห้าสิบกว่านิวตันเมตรแรงบิดซึ่งมันตอบโจทย์ได้อย่างเรานั่งมาเนี่ยคันนี้ก็คือห้าคนนะฮะห้าคนแล้วก็สัมภาระเต็มนะครับ ตอนนี้ผมขับมาสองวันเราดูอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ แปดจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะวิ่งกันมาตอนนี้ห้าร้ ร้อย สามสิบเจ็ด กิโลนะฮะ ห้าร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตร ก็เป็นทั้งทางเขาเป็นทั้งไฮเวย์นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้น แล้วก็จะต้องบอกว่าเขาตอบโจทย์ในเรื่องของความ ผมจะบอกว่า คือถ้าพูดถึงความ firm ความคมของพวงมาลัยนะฮะ ถ้ารถตัวเล็กของเขาอย่าง ซี เอ็กซ์ สาม หรือว่า ซี เอ็กซ์ สามสิบ ถ้าคนชอบขับรถสนุก ผมว่าตัวนั้นอาจจะอาจจะรู้สึกว่ามันสนุกครื้นเครงกว่า ตัวเนี้ยบุคลิกมันอาจจะดูเป็น ผู้ใหญ่ใจดี อ่า เอาอย่างนั้นดีกว่านะ มันก็จะดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นสุขุมขึ้นนะฮะ แล้วก็จะบอกว่าพอล้อเขาให้มา สิบเก้า นิ้วเนี่ย หลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันมันอาจจะดูกระด้างไปหรือเปล่า อ่า อันนี้ อันนี้ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะ แล้วแต่คนชอบ แต่โดยส่วนตัวผมว่ามันค่อนข้างจะตอบโจทย์แล้วก็ลงตัวได้ดีแหละ และที่สำคัญคือพอมันเป็นรถ ถ้าไปลักษณะถ้าเราขับ ถ้าเอาตัวนี้ไปเทียบกับรถ พี พี วี ซึ่งเป็นรถ แบบประเภทพวก เอส ยู วี สามแถวเนี่ย ตัวเนี้ยมันจะรู้สึกว่าคล่องตัวกว่าเยอะเลย คนละโลก พูดง่ายๆ ถ้าเทียบกับ พี พี วี อ่ะ คนละโลก ถ้าคุณไปเจอกับรถ พี พี วี ผมว่ารถกลุ่มนั้นน่ะเหมาะกับการ เอ่อ maintenance ต่ำ เดินทางไกลๆ ถ้าพูดง่ายๆนะ แล้วก็ลุยหนักๆ แต่ตัวเนี้ยเดินทางไกลๆ หรือขับในเมือง มันค่อนข้างจะสบายกว่า แล้วก็ขับได้ค่อนข้างจะความเครียดมันน้อยกว่า พูดง่ายๆ แม้คุณขับบนความเร็วสูงนะฮะ นี่ก็คือรวมๆเนาะ ในเรื่องของตัว Mazda ซี เอ็กซ์ แปด ตัวที่เป็น เอ็ม วาย ยี่สิบสอง แล้วอย่างที่บอก อย่างภายในห้องโดยสารเขาเพิ่มตัว Wireless Charge มาให้ เขามี moonroof มาให้ แต่ว่าอาจจะดู moonroof เล็กไปเนอะยุคยุคเนี้ยต้องบอกว่าอาจจะดูเฮ้ยขี้เหนียวไปเปล่า หลายคนอยากได้ moonroof บานโตๆใช่ไหมแต่ก็มาบ่นอีกว่าบานโต เฮ้ยแม่งร้อนไปเพราะว่าเมืองไทย อันนี้ก็นานาจิตตังแล้วแต่ชอบแล้วแต่ อารมณ์ของแต่ละคนแล้วกัน <laughs> ว่าว่ากันไปแบบนั้นนะ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมติงก็คือ เขาไม่มี Hill Descent Control ก็คือ ลงจากเขา นะฮะเขาไม่มีตัวช่วย ช่วยเบรกนะ ผมใช้คำนี้แล้วกันนะ ช่วยในการลงทางลาดชันเอ่อตัวนี้เขาไม่มีมาให้ ส่วน Hill Start Assist อะไรพวกนี้เขามีมาให้ ก็ก็น่าเสียดายนิดนึง เพราะว่า ผมว่าหลายคนอาจจะเอาเจ้าตัวเนี้ยไปขึ้นเขาลงห้วยเนาะ โดยเฉพาะคนอยากไปเที่ยวภาคเหนือหรือลงมาเบตงอย่างเราเนี่ยนะครับ หลายคนก็เห็นเป็นทางภูเขาแล้วก็อยากจะอาจจะเอาตัวนี้มาช่วยนะฮะ ก็มาด้าไม่มีมาให้ แต่ว่ามันก็สามารถทดแทนได้นะ โดยการเราใช้เกียร์เนาะ Engine Brake ตัวนี้เข้ามาช่วยก็อาจจะต้องมีประสบการณ์ขึ้นนิดนึงในการขับรถนะฮะ แต่รวมๆก็ถือว่าเพิ่มเงินอีกประมาณ สองหมื่น ต่อต่อรุ่นนะ เขาให้มาเยอะๆครับ ครับคุณผู้ชมครับมีโอกาสได้ลองขับเจ้า CX แปด MY ยี่สิบสอง อย่างที่ผมเกริ่นในเบื้องต้นนะครับว่ารถคันนี้ เป็นรถสามแถวมันมีทั้งหกที่นั่งและเจ็ดที่นั่งซึ่งที่เขาเติมขึ้นมาก็คือตัวหกที่นั่งและสามารถ walk through ไปได้ตัวเนี้ยกับเครื่องยนต์เบนซินเขาเติมเข้ามาให้เพราะฉะนั้นเขาเป็นรถในคลาสเนี่ยเพียงรุ่นเดียวนะฮะที่อย่างที่ผมบอกว่าหนึ่งคือเขาเป็นรถยนต์นั่งพื้นฐานมาจากรถยนต์นั่งหรือที่เราเรียกกัน monocoque สองมีสองเครื่องยนต์ให้เลือกทั้งเบนซินและดีเซลนะฮะสามมีทั้งแบบเจ็ดที่นั่งกับหกที่นั่งคือตรงกลางเป็น captain seat นะครับอันนี้คือสิ่งที่อำนวยความสะดวกให้เห็นแล้วก็รถพวกนี้ ถามว่าถ้าเราเทียบกับรถในกลุ่ม พี พี วี ที่ขายอยู่ในตลาดบ้านเราราคาอยู่ประมาณล้านกลางๆใกล้เคียงกันเนี่ยต้องบอกว่าตัวเนี้ย มันทำให้เรานั่งยาวๆแล้วสบายกว่ารู้สึกสะดวกสบายกว่านุ่มนวลกว่านะฮะและที่สำคัญคือแถวที่สามเนี่ยมันสามารถนั่งได้จริงนะฮะมันสามารถนั่งได้จริงหมายความว่าคนสูงประมาณสักร้อยหกสิบหรือร้อยหกสิบ ห้าอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถนั่งได้ยาวๆนะฮะร้อยสองร้อยโลเนี่ยสามารถนั่งได้ยาวๆเพราะฉะนั้นอันนี้มันจะตอบโจทย์คนที่ครอบครัวใหญ่หรือว่าชอบ ครอบครัวเชิงขยายเนาะแต่ในเรื่องของการขับขี่ก็ต้องบอกว่าอารมณ์พวงมาลัยตัวช่วงล่างเนี่ยต้องบอกว่า Mazda เขาค่อนข้างจะโดดเด่นอยู่แล้วนะฮะในเรื่องของพวงมาลัยในความรู้สึกผมนะผมคิดว่าถ้าคนขับ Mazda รุ่นเล็กๆอ่าอย่าง ซี เอ็กซ์ สาม หรือ ซี เอ็กซ์ สามสิบ เนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามัน ตึงมือมันคมแต่ตัวเนี้ยผมอาจจะมองว่าเขาอาจจะทำบุคลิกให้มันดูเป็นผู้ใหญ่นิดนึงเพราะฉะนั้นความคมหรือว่าระยะฟรีเนี่ยจะมีให้เราขับสบายๆมากกว่านะฮะรวมไปถึงช่วงล่างที่ผมมองว่าถ้าคนที่เคยขับรถ Mazda จะเห็นว่าช่วงล่างเขาจะค่อนข้างจะกระด้างค่อนข้างจะเน้นในเรื่องของ performance แต่ตัวเนี้ยผมมองว่าเขาขยับมาในเรื่องของความเป็นครอบครัวมากขึ้นความนุ่มนวลการ rebound ต่างๆเนี่ยจะค่อนข้างต่างกับตัวอื่นๆนะฮะในความรู้สึกของผมนะจะค่อนข้างต่างกับตัวอื่นๆเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยผมว่ามันตอบโจทย์กับคนที่เป็นครอบครัวใหญ่อย่างที่ผมบอกครอบครัวเชิงขยายแล้วก็นั่งสบายโดยเฉพาะแถวสองที่เป็น captain seat นะฮะหรือว่าหกที่นั่งเนี่ยจะมีความรู้สึกว่า เฮ้ยมันสบายจริงๆอยากให้ลองนั่งเอางี้ดีกว่านะครับนี่ก็คือทั้งหมดของตัว Mazda CX-8 MY ยี่สิบสอง ใครกำลังมองรถกลุ่มนี้ผมอยากให้มาลองเขาก่อนแล้วชอบไม่ชอบคุณตัดสินใจครับ